นายวิรุณห้าวหาญคุณธรรม เป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน หรือผู้นำอาชมาเป็นระยะเวลา 1 ปี มีส่วนร่วมในงานพัฒนาชุมชนต่างๆ โดยเฉพาะมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อย่างเป็นรูปธรรม โดยได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติจนเป็นวิถีใน 3 ด้าน หรือ 3 สร้าง 1. การสร้างความมั่นคงทางอาหาร นายวิรุณ ปลูกพืชผักสวนครัวเกษตรอินทรีย์สำหรับเอาไว้รับประทานเอง จำหน่าย และแบ่งปัน และเลี้ยงสัตว์ไว้สำหรับเป็นแหล่งอาหาร 2. มีการจัดสุขลักษณะในบ้าน และสิ่งแวดล้อมรอบบ้าน ให้น่าอยู่สะอาดเป็นระเบียบ มีการแยกขยะแต่ละประเภท 3. มีการสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม ปฏิบัติศาสนกิจ โดยเข้าวัดทำกิจกรรมทางศาสนาทำบุญตักบาตรฟังเทศน์ฟังธรรมเป็นประจำ นายวิรุณได้ริเริ่ม และมีส่วนร่วมในการส่งเสริมการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจ พอเพียงสู่การปฏิบัติจนเป็นวิถี ให้แก่ครัวเรือนในชุมชน โดยร่วมขับเคลื่อนจุดเรียนรู้แปลงผักสวนครัวสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอพบพระ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับคนในอำเภอพบพระ ผลการปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่ของผู้นำอช 1. เป็นผู้ช่วยพัฒนากรประจำตำบลในการประสานจัดเก็บข้อมูลจปท และข้อมูลกชช2ค โดยร่วมวางแผนจัดเก็บ และรับรองข้อมูล 2. ร่วมในเวทีประชาคมทบทวนแผนพัฒนาหมู่บ้าน แผนชุมชน แผนพัฒนาตำบล เป็นประจำทุกปี 3. ขับเคลื่อนศูนย์เรียนรู้ชุมชน โดยร่วมขับเคลื่อนจุดเรียนรู้แปลงผักสวนครัวสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอพบพระ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับคนในอำเภอพบพระ สามารถเข้ามาศึกษาดูงาน 4. ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้คนในครัวเรือนและชุมชน ด้านการดำเนินชีวิตตามวิถีของเศรษฐกิจพอเพียง เดินทางสายกลาง พอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันที่ดี 5. การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยส่งเสริมและประชาสัมพันธ์ให้คนในชุมชนลดการใช้สารเคมี ส่งเสริมการปลูกป่าทดแทน 6 การแก้ไขปัญหายาเสพติด นายวิรุณได้มีการขับเคลื่อนร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้าน ผู้นำชุมชนทหารตำรวจในการสอดส่อง และป้องกันยาเสพติด โดยได้ผ่านการฝึกอบรมราษฎรอาสาป้องกันยาเสพติดตามโครงการจัดตั้งหมู่บ้านชุมชนเข้มแข็ง เอาชนะยาเสพติด 7 มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาความยากจน ในฐานะทีมปฏิบัติการตำบล โดยลงพื้นที่ วิเคราะห์สภาพปัญหาความต้องการ และให้ความช่วยเหลือ 8 ส่งเสริมอาชีพ โดยช่วยประชาสัมพันธ์การขึ้นทะเบียนโอท็อป 9 การส่งเสริมทุนชุมชน โดยให้ความสำคัญและอนุรักษ์ทุนทางสังคม ที่มีในตำบลพบพระ ส่งเสริมและเผยแพร่ภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านวัฒนธรรมที่ดีงาม 10 นายวิรุณ เป็นตัวอย่างที่ดีในเรื่องการส่งเสริมวิถีประชาธิปไตย โดยยึดถือปฏิบัติตามกฎหมาย ความมีเหตุผล มีส่วนร่วมในการประชุมประจำเดือนของหมู่บ้าน เป็นประจำทุกเดือน นายวิรุณเป็นวิทยากร หรือครูพาทำตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เรื่องการน้อมนำแนวพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในการสร้างความมั่นคงทางอาหาร นายวิรุณเป็นผู้ที่มีความประพฤติเรียบร้อย ไม่บกพร่องในศีลธรรมอันดี ปฏิบัติงานต่างๆ ด้วยความโปร่งใสตรวจสอบได้ และเป็นผู้ประสานงานที่ดี มีความอ่อนน้อมถ่อมตนสื่อสารกับผู้อื่นอย่างเข้าใจง่าย เป็นพลเมืองที่ดีปฏิบัติตามกฎหมาย ทั้งนี้ยังได้มีการขยายผลให้เป็นรูปธรรม ควบคู่ไปกับเครือข่ายการพัฒนาชุมชน และหน่วยงานอื่นๆ เพื่อมุ่งเน้นให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนต่อไป
สู้ เท่